เห็นไหมครับ หน้าเข้าไปอยู่ในช่องก่อนแล้วค่อยเดินคันเร่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถรอเลยครับ ใครพร้อม
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามางาน Scooter Safety Racing จากงาน DYNAVOLT นะครับ by DYNAVOLT นั่นเอง ที่สนาม เอ็ม เอส พี นั่นเอง เราก็มาถึงกันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันในงานมีอะไรบ้าง ไปเราก็มาถึงหน้างานกันแล้ววันนี้ มาถึงก็ลงทะเบียนก่อนเลยเราอ่ะ นี่ก็เป็นสนาม เอ็ม เอส พี ของเรานั่นเองนะครับวันนี้
ครับคูปองอาหารนะครับ
ครับ
เช้ากลางวันแล้วก็เครื่องดื่มพร้อมนะครับ
ครับ
อันนี้ของที่ระลึกค่ะ
ของชำร่วยเล็กน้อย
ได้ครับ
A few moments later.
ได้ไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นทางการอีกครั้งวันนี้ donutstyle มาร่วมงาน DYNAVOLT นะครับ
โอเคคุณน้องยืนดีกว่า คุณน้องยืนเออ
by พี่จอนนั่นเอง
แป๊บนึงค่ะ
ไปดูกันภายในงานมีอะไรบ้าง
ค่ะเราโอเคอ่ะคุณน้องอยู่ท่านนี้คุณน้องอยู่ท่านนี้ อ่ะมองมองกล้องนี้นะคะ
นี่ก็มีรถ
มองกล้องไม่เห็นชอบความเก๋ตรงนี้ค่ะช่างภาพติสค่ะ
อ่า นี่เรามาดูพริตตี้กันเลยดีกว่ามาถึง มา มีสองคนตรงนี้ งานเยอะมาก นี่ก็จะเป็นรถที่เข้าร่วมวันนี้นะครับ เยอะพอสมควรเลยเป็นไง โอ้
ครับสวัสดีครับผมตังนะครับ เรียกสั้นๆง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ปังนะครับ ส่วนใหญ่คนชอบเรียกปัง ปังก็ดังครับ ตังไม่ดัง <laughs> ผมครูตังนะครับอ่าก็ประจำอยู่ที่ เอ็ม เอส พี นะครับ
นะครับแล้วมีน้ำมันมีคราบน้ำมัน คือเราต้องตระหนักว่าตัวเขาบาดเจ็บ แต่สิ่งที่อันตรายกว่าคือน้ำมันอาจจะเกิดไฟลุกได้ การที่จะย้ายคนเจ็บที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยให้ทำการให้เราช้อนจับอย่างนี้เลยจับแล้วก็เอามือประคองหัว
ดูใกล้ๆได้นะครับ ดูใกล้ๆได้นะครับ
อย่างนี้นะครับ หนีบหัว
อันนี้ในกรณีคุณอยู่คนเดียวด้วยนะ
ให้เอาแขนให้เอาแขนหนีบหัว
อ่า
จับเสื้อ เสื้อกาดแล้วลากเลย ลากอย่าอย่ากระดกสูงมากลากลากออกจากที่ที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด
แค่ให้หัวพ้นพื้นนะครับ
อ่ะ
ยิงยาวปักกระเป๋าเป่าเป่ายังยังไม่ฉุบเธอต้องฉุบแล้วค่อยนั่นนะยังยิงยาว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 ปักกระเป๋าเป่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 ายิงฉุบ อะค่ะชนะ ก้าวเข้ามาค่ะ
ตอนนี้เราก็ เป็นกลุ่ม B เนอะ กำลังจะออกไปขี่กันของงาน Dynamo มีการอบรมขับขี่ปลอดภัยแล้วกันนะครับ สถานีแรกน่าจะเป็นเอ่อสลาล่อมกับเบรกนะครับ นี่เราก็ไปตามจุด
การเบรกที่ดีที่สุดสกูตเตอร์คือเบรก สองข้างพร้อมกันห้าสิบห้าสิบ เนาะ step แรกคือจะให้ผู้ฝึก ทดทำการทดสอบก่อนว่าเบรกหลังเบรกเดียวมันเป็นยังไง อันนี้ชมอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำตามนะเบรกหลังไม่ต้องใช้สาธิตอย่างเดียวระยะจบมาตรงนู้นนะเบรกหน้าอย่างเดียว อ่า ถ้าเบรกหน้าอย่างเดียวอ่ะใช้ฉุกเฉินเนี่ยอาจจะมีครับสำหรับสกูตเตอร์นะถ้า bigbike อ่ะอาจจะรอด
บางรุ่นก็ไม่มี
ใช่อย่างเช่นรุ่นเมื่อกี้ไม่มี เอ บี เอส เลย
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เลย เอส เลยใช่ครับ
ใช้นิ้วเอาก็ได้พี่
ทำเองทำเองสร้าง เอ บี เอส ด้วยตัวเอง
ไม่เอาหน้า พร้อมกันอย่างเดียวพอครับอันนี้
เราล้วนๆเลยครับ
อันนี้เบรกได้อย่างเดียว เริ่ม นะแต่ระยะจะลดกว่าเดิมประมาณสักเกือบห้าเมตร
นี่ก็เป็นการสาธิตเบรกใช้เบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกันนะครับ ระยะก็จะสั้นลงอย่างเห็นได้ชัด
ค่อนข้างจะตรงกับที่เราตั้งกำหนด
ก่อนออก
โอเค
แล้วก็เท้าเอาเก็บเข้ามา ครับอย่าอย่านั่ง
หนีบรัด หนีบตัวเบรกจึ๊ก
นะตอนเบรกนี่กำเลยนะสามสี่นิ้วไปเลย
อ่า
แรงมันจะค่อนข้างเยอะว่ะ
พร้อมกันนะพี่ห้าสิบห้าสิบ
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปเลยสวยสุด
ก่อนออก มองหน่อย
ก่อนออกมองหน่อย
อย่างแรงเดี๋ยวพี่ดีแล้ว
โอเคครับ
แต่ว่าแหม เมื่อกี้มาเหมือนหน้ามันจมเยอะไปหน่อยนึงลองดูเทคนิคนี้ดูพี่ หลังก่อนหน้า
หลังก่อน
ใช่หนึ่งสองหนึ่งสอง
อ๋อหนึ่ง
ถ้าสกูตเตอร์มันต้องให้หลังลงก่อน
อ่าอ่า
แล้วหน้าลงตามมันก็จะเหมือนรถมันจะลงไปอย่างนี้ แต่ถ้าพี่กดหน้าก่อนบางทีปุ๊บแล้วเราเบรกหลังละบางทีหลังมันลอยแล้ว
อืม
อ่า
โอเค
อีกทีนึงมันจะอยู่กว่านี้
โอเคได้ครับ อ่ะเราก็ลองมาแล้วรอบแรกนะครับก็ได้เทคนิค เพิ่มขึ้นมาคือ เราเริ่มจากเบรกหลังก่อนเนาะเป็นจังหวะหนึ่งสอง หนึ่ง สองแบบที่ครูเขาบอกเมื่อกี้ ก็จะทำให้รถหยุดได้ดีขึ้น
โอเคครับเดี๋ยวดูครูฝึกนะครับจะขี่ให้ดูวนให้ดูก่อนประมาณสองสามรอบนะครับแล้วดูช่องที่ครูฝึกเข้าไปด้วยนะให้ไปตามช่องเดียวกับครูฝึกนะครับ เห็นไหมครับหน้าเข้าไปอยู่ในช่องก่อนแล้วค่อยเดินคันเร่งนะครับ อ่าจอด นะครับ ไป หน้าเข้าไปแล้วเปิดหน้าเข้าไป แจ๋ว เยี่ยม เยี่ยม มองด้วยนะ มองกลวยไปด้วย
เลย นี่กับข้าววันนี้
ฝั่งที่ผมยืนอยู่
เมนูแรกเป็นอะไรอ่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ของเราติดตามได้
ฮะ
ปลาทอดราดพริก
นะคะใส่เสื้อสีเขียว
ปลาทอดราดพริก
ปลาอะไรไม่รู้
ค่ะเบิร์นได้โอเค
นี่กับข้าวก็มีหลายอย่าง
หนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มกับการทานทานได้เรื่อยๆ enjoy นะคะ
มีแกงจืดมีต้มยำ นี่กับข้าวน่ากินมาก โอเครายอาหารก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมขอตักก่อนดีกว่า
แล้วก็ยก
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานีเลขแปดนะครับ
หันหน้าเยอะๆอย่าเลี้ยวแคบนะอย่างนี้เลี้ยวแคบ
จะเป็นการฝึกเลขแปด
เห็นไหม เราเข้ากว้างเราไปถึงนู่นเลยนะถึงตรงที่ครูฝึกยืนอ่ะ อ่าเล็งไปตรงครูฝึกยืนเลย อ่าแล้วกลับตัวเห็นไหม อ่ามันจะเลี้ยวได้มันจะไม่บานไปนู่นเห็นป่ะมันเหลือพื้นที่เปิดกว้าง
เปิด กว้างๆสายตามองที่กลวยเหลืองนะครับ
มันจะไม่บาน
ตรงนี้
แต่ถ้าเราบีบเข้าเราจะเข้าใกล้กลวยอย่างเดียวครับเวลาเรามาในโค้งเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยบานเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะตอนนี้เราก็จะถึงตาเราขี่แล้วเป็นเลขแปดเนาะ
ให้มอเตอร์ไซค์ด้วยไป
ใช้สายตาการหันมองแล้วก็คันเร่งนะครับคุมให้แม่น
แล้วคือมอเตอร์ไซค์อ่ะสิ่งสำคัญ โค้นะคะแบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนไม่ใช้ไดนาโว
ไป
นะคะแบตเตอรี่ต้องใช้ไดนาโว ส่วนน้ำมันเครื่องแทนแล้วก็มีจุดด้วยนะคะใครทำเสร็จยกมือนะคะ
ไป สามโมง
สูงสุดไม่เกินสี่ใบนะคะ
ไป เดียวมองไกลๆ ถ้ามองต่ำจะแกว่งปึ๊บ มองไว้เห็นทางออกยังเห็นทางออกยังเห็นแล้วมองทางออกเลยมองทางออกค้างเลยใช้อีกใช้อีกใช้เบรกหลังช่วยใช้อีกอ่าสวย เบรกหลังช่วยค่อยๆไปอย่างนี้สวยมองทางออกอ่า สวยสวยป่ะไม่แกว่งเลย
อันนี้เป็น
อ่าเยี่ยม
อันนี้ก็เป็น slow balance นะครับทุกคนต่อไปจะเป็นสถานีเบรกเนาะ
สายสาย เอช เจ ซี ผมก็ชอบ เอช เจ ซี
<laughs> เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นการ run ตอนสุดท้ายแล้วเนาะช่วงสุดท้ายแล้วนี่ก็จบงานกันไปแล้วครับสำหรับงาน Dynavolt Liqui Moly นะครับ by พี่จอห์นไรเดอร์นั่นเองโอเคเลยวันนี้ได้ทักษะเพิ่มเติมเยอะแยะเลยในการขี่ข้างหลังนี้ก็จะเป็นคอนเลขแปดเนาะแล้วก็มีสถานีเบรก balance นี่ได้หลายอย่างเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จอนกับ Dynavolt ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Donut Style ไว้ด้วยนะบ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ